อ่านะครับเดี๋ยวจะให้ออฟพาชมแม่เหล่าเอาทีละตัวเลยก็ได้
ครับ แม่นี้แม่แรก
อ่าแม่แรกนะครับ
ของชีวิตผมเลย
ตัวนี้นะ
<laughs> วัวแลกไก่ครับวัวแลกไก่สัตว์ใหญ่แลกสัตว์เล็กครับ
หัวแรกไก่ อ่าอธิบายนิดหนึ่งว่าแรกหลักแรกยังไงมายังไง
ก็ ก็คือเป็นขอวัวนี่มาแลกกับไก่ครับก็คือสัตว์ใหญ่แลกสัตว์เล็กสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่มาแลกสัตว์เล็กเป็นวัวให้คุณนะครับ
อืม อืมเป็น อืม
เป็นวัวดีที่โบราณเขาว่า
อืม
ว่ามันมันดีอ่ะมันมันจะสร้างความดีความเจริญให้กับเราอะไรเงี้ยเป็น แล้วเขามีฝัน ฝันยายจุงหลาน
อยู่ตรงไหนฟันอยู่ตรงไหน
เขาจะอยู่กลางหลัง ครับขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ขึ้นได้เขาจะอยู่กลางหลังฝันเขา
อ๋อ
ฝันเขาจะอยู่กลางหลัง
อ๋อ
เขาจะมีฝันเดิม
อ๋อเนี่ย
น่าใช่เขาจะมีฝันเดิมนะครับเนี่ยฝันเดิมแล้วเขาจะมีฝันที่ท้ายอีกฝันหนึ่ง
เออ อืม
โบราณเขาว่ายายจุงหลาน
อ
ยายจุงหลานนี่หมายความว่า
ื ม
เขาจะนำพาสิ่งดีๆมาหาเราแล้วก็ จากวัวตัวเดียวเขาจะนำพามาเป็นฝูง
อืม
อันนี้ผมว่าโบราณพูดได้จริงล้านเปอร์เซ็นต์เพราะเดิมทีผมมีเขาตัวเดียวแล้วจนนี้ผมมีเป็นฝูงน้อยๆย่อมๆแล้ว
อืม อืม ยี่สิบกว่าตัวก็ถือว่าเยอะนะ
ใช่ครับก็ก็ก็นำพามานะโบราณเขาว่าครับว่าเป็นเป็นของดีครับเป็นเลี้ยงไว้แล้วจะ
อืม เจริญรุ่งเรืองอ่ะ
ใช่ครับแล้วเวลาผมมีปัญหาหรือว่าคนเราบางทีก็มีขัดสนมั่งนะพูดกันตรงๆถึงเราจะรวยมากรวยน้อย
อืม อืม
บางที ตอนที่ขัดสนมีพอผมพูดว่า ถ้าผมขัดสนนะหรือผมแย่เดี๋ยวผมขาย
อืม
ก็จะทำให้ผมมีขึ้นมาทันทีอันนี้เป็นความเชื่อของผมเองนะอันนี้ผืมใช้วิจารณญาณเอานะ
เนาะ อ ม อืม
ผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะขาย
อืม
แล้วก็จะทำให้ผมมีเอง
แล้วมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าแม่ผมอยู่นี่ถามแม่ได้เลยเพราะว่าพอผมบอกขายทีไรทำให้ผมมีตังค์ทุกที <laughs> ตอนนี้
ตังค์จะมาเองเลย
บอกขาย ตังค์มาเองเลยนี่ครับ
เออ
เขาเลยแหละพอผมบอกว่างี้ถ้าเกิดว่าผมไม่มีตังค์ผมขายนะแต่ถ้าเกิดผมมีตังค์ผมมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บก็จะอยู่ไปแบบเนี้ยเพราะแม่เขารักมากครับตัวนี้แม่เขารักมาก
ก็คือเป็นเหล่าเป็นเหล่าจากไหนนะที่
แม่เขาเป็นเหล่าของครูแดงแม่เขาพ่อเขาเป็นเหล่าเยซิวไล่โคก
อธิบายรอบนึง อ่าเราครูแดงนะครับเนี่ย อืม
พี่ๆเขาก็ขายเป็นแสนหลายตัวเหมือนกันอยู่ที่บางเทาบ้านซ่องนะพี่ๆเขาแต่คนละแม่อะไรเงี้ยนะ
อ่าคนละแม่อ่า
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มาอยู่กับเรานี่ได้ได้ลูกกี่ตัว
สามตัวครับสามตัวก็ก็ดีครับดี
สามตัวเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับดีดีครับ
เป็นตัวผู้แล้วก็แล้วก็ลูกเขาก็อายุเท่าไหร่ก็นะ
ก็มีตั้งแต่ขวบสองขวบสามขวบฝ่าเนี่ยฮะไล่ๆขึ้นมาเพราะเขาลูก จะ ปีฝ่าตัวหนึ่งปีฝ่าตัวหนึ่งไม่ใช่ว่าปีละตัว
เอาเอาเอาไปลองวิ่งแล้ว
ใช่ครับก็ดีครับดีดีครับอยากวิ่งอยากอยากเอาดีครับก็ดีจิตใจดีครับไม่ย่อท้อดี
อืม สามจริงที่ผ่านมานี่ลองลองยัง
สนามจริงยังครับ
ยัง
คือสนามซ้อมนี่นี่ดีมากเลยฮะใช่ครับเพราะว่าพอจะไปสนามจริง
ดีมากเลยใช่ไหม
<laughs> โควิดไม่ได้ไป
โควิด
ใช่ครับพอจะไปสนามจริงโควิดเลยไม่ได้ไปฮะ
<laughs> อ่าอ่า
แต่ลูกเขาค่อนข้างดีครับดี
นะครับถือว่าเป็นเป็นแม่แม่เหล่าตัวแรกเนาะที่ออฟได้มา
ถ้าครับตัวแรกของผมเลยครับตัวแรกของผมเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมตัวต่อไป
นะมานี่แหละ เนี่ยขึ้นมันบนนี้ก็ได้นะหรือว่าน้าจะอยู่ข้างล่างก็ได้ไปทางนู้นก็ได้ไหม
หลบเข้ามา อ่าดูชมแม่เรา
แล้วก็
ตัวถัดไปที่ว่าได้มาต่อจาก
เรื่องเรื่องจมูกกะนะครับโบราณเขาว่าพบปะให้เอามาครับเหลืองจมูกกะ
อ่าตัวนี้นะ
ใช่ครับเนี่ยเหลืองจมูกกะ
อืมตัวนี้ได้มาจากไหนตัวนี้
เนี่ยครับน่าจะมามีกัน ได้มากับอ่าจากเสียโอนายางฮะ
จะซีโอนายา
เขาได้เสียไปแล้ว แล้วเสียโอเขาว่าได้มาจากอ่าปากโกงฮะแม่มาจากปากโกง
อ๋อ ก็คือจากเราจากฟ้าโกงอะเนาะ
ปากโกงหนองสลาครับ
อืมก็น่าจะเป็นเราที่ดีเราหนึ่งเนาะ
อ่าครับนะเรื่องเรื่องจมูกกะครับ
เราฟ้าโกง ได้ได้ได้มานานยัง
ก็ สองสามปีได้มั้งฮะตัวเนี้ย
ได้ก็ได้ลูกได้ลูก
ได้ลูกตัวหนึ่งเนี่ย
แต่ก็ลูกเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยตัวนี้นะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเป็นพ่อของพี่น้องเพชรนาวีฮะ
อ๋อ อืมอ๋อพี่น้องกับเพชรนาวี
พ่อ ใช่ครับ พ่อของโพกระแตอาร์ตเขาชะงุ้มฮะ
อื
เนี่ยฮะ
ม อ่าตัวต่อไปก็
ก็เป็นจุดนู่นฮะจุดเขาแบ้นู่นฮะ
จุดเขาแบ้ตัวตัวตัวริมติดไอตัวนี่นะ
ใช่ครับใช่
ผักบุ้งเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อืม อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
เนี่ยครับ
ตัวนี้ได้ได้มายังไงตัวนี้
ตัวนี้เป็นของกำนันใจครับ
อืมกำลังใจ
ใช่ครับเข้าเข้าได้ฮะแต่ว่า
มันจะควิดดิอย่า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 เข้าเดียว
ก็ถ้าผมถ้าผมอยู่ไม่นั่น
เด้อ
ใช่ถ้าผมอยู่นะแต่ถ้าผมไม่อยู่นี่
อย่าอย่าเข้าไปเลยอันตรายใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้โหมันดุครับ
แล้วแล้วเขาจะยุ่งไหมเนี่ยเขาเข้าไปเลย
ไม่ไม่นะ เราก็อยู่เนี่ยอยู่อ่า เนี่ยครับเนี่ยเขาจะอยู่ของเขาแบบนั้น
อ๋อ
เนี่ย
เดี๋ยวเข้ามาใกล้อีกนะ ตัวนี้ตัวนี้เอามุมนี้
อ่าได้ครับ
เอ้าอยากจะลูกลูก
ได้
อ่าได้ได้ละอ่า
นะฮะ
ตัวเขาแบ้ตัวนี้นะตัวริมเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ ได้มาจากกำนันใจครับบ้านแหลม
กำลังใจนะ
ครับ
ได้ได้มานานยังตัวนี้
ก็สองสามปีแล้วเพิ่งเพิ่งเริ่มท้องฮะ
อ๋อ
เพิ่งเริ่มท้อง
ก็คือท้องแรก
ใช่ครับนี่กำลังท้องแรก
ที่ ที่มาอยู่กับเราอะนะ
ใช่ครับกำลังท้อง
อืมพ่อเขาก็คือ
มาจากกำนันใจเลยครับพ่อแม่กำนันใจเลยฮะ
กำลังใจ อ๋อ
ใช่ครับกำนันใจบ้านแหลม
อืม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 อ่าอีกตัวต่อไปตัว
แล้วอีกตัวนึงก็ข้างจุดนั้นก็อีกแหละครับมาด้วยกันพ่อเดียวกันแต่คนละแม่
อีกจุด อ๋อ อ๋อมามามาด้วยกันจากพ่อคนละแม่
ใช่ครับ
อ๋อเจ้าของเดียวกันที่เราซื้อมานะ
ใช่
ได้มาพร้อมกันไหม
ไม่พร้อมครับซื้อตัวนี้มาก่อนซื้อตัวนี้มาน่าจะสองหมื่นห้าไงผมจำไม่ผิดนะผมจำไม่ผิด ผมก็ลืมๆแล้วนะสองหมื่นฝ่าแล้วไงเนี่ย
อืม อืมสองปีกว่าเนอะซื้อมา
หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วเหรอ
ซื้อมาตั้งแต่สาวน้อยๆน่าจะประมาณสองสามปีแล้วน่าจะประมาณ
ก็อายุเขาประมาณสามเนาะ
นั่นนะครับเพราะว่าท้องแรกเนี่ย
อืม
เนี่ยแล้วก็ตัวนั้นก็ อีกไม่กี่เดือนก็ไปตามเอามา
ตัวตัวที่ว่าถัดกันไปอะนะ
ใช่ครับใช่ครับ นั่นนะฮะถัดกันนั่น
สีเดียวกันเลยนะสี
ใช่ครับเป็นกำไรดำแต่ว่าคนเลี้ยงเขาปรากฏ
อ่ากำลัง
เขาบอกว่า เป็นมาจากกำนันเสีย อ่าเขาว่างั้นเพราะว่าผู้ใหญ่แจ็คเป็นคนซื้อแม่มา
อืม อืมอืม
ใช่ครับ จะจริงเท็จยังไงผมไม่รู้นะเขาว่างั้นมา
ตัวละตัวนี้ท้องไหมไม่ไม่ท้องนะ
ก็ตัวสาวสาวนี้
ยังยังนะเชิงเชิงยัง
จะเริ่มเชิงแล้วมั้งฮะเนี่ยน่าจะท้องมั้งแล้วเพราะว่าตอนนั้นผมมีพ่อวัวมาปล่อยไว้ที่นี่
เนาะ อืม
แล้วก็ตัวนั้น ก็ตัวรองมาอีดู
ตัวท็อป ไปดูนี่ก็
อีดูนี่ก็เป็นเหล่าทองแดงครับต้นบางไฟ
อืม
ของเพื่อนผม
ได้มาอย่างนานยัง
ก็เกือบสองปีก็แหละ ก็ได้มั้งตัวน้อยๆอีกแล้วครับเนี่ย
อ๋อตัวเล็กมาเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ฮะแล้วผมเห็นไอ้ทองแดงมันเก่ง
อืม
ผมก็เลยตามไปขอซื้อเขามา
อืมอืมอืม
ซื้อมาตัวน้อยเดียวหมื่นห้าตัวน้อยเดียว
อืมอืม
ใช่หมื่นห้า
นี่ก็
เป็นลูกของพี่สาวทองแดง
เหรอ
ครับ
นี่ก็ใกล้เชิงมาเลยเนาะ
ก็น่าจะเชิงแล้วนะวันนั้นแม่ผมบอกว่าเชิงแล้วนะ
เหรอ
ครับเชิงแล้ว
คือ
แล้วนี่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นวัวแคะหรือเปล่า
อ่าตัวนี้คือพ่อพันธุ์ที่เราปั้น
ครับ
หมายมั่นปั้นมือ
<laughs> ใช่ครับโอ้
ตัวนี้ตัวผู้เนี่ยท่านผู้ชมตัวผู้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเมีย
แต่ว่า <laughs> มัน
อายุก็สามสามปีนะ
ใช่ครับเกือบสามปีแล้วสองปีฝ่าแล้วครับ
เป็นเหล่ามาจากไหนเรา
เป็นมันเป็นเราจันนี่ครับมาจากอาจารย์เอกฮะใช่อาจารย์เอก
เราจันเราตาจันตาจันนะ จันเองนะอืมเราตาจันนะ
อาจารย์เอกครับ ใช่ฮะ อาจารย์เอกผมไม่ปกปิดนะคือความจริงคือความจริง เนี่ยมาจากอาจารย์เอกแหละพ่อเขาก็ราคาค่าตัวพ่อเขาก็หลายแสนนะ
อืม ขอโทษนะครับถ้าอาจารย์เอกเห็นเนี่ยท่านจะมองไงเนี่ย ทำไม
<laughs> ตัว เนี่ยครับ
เขาเปลี่ยนบอกเขาเปลี่ยนตัวใหม่ได้ไหมอาจารย์เอก เอาตัวนี้กลับ
<laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยครับ
ก็ เอออาจารย์เอกครับพิจารณาเองนะครับที่ซื้อมากับจากท่านนะครับ
<coughs> เนี่ยครับ ใช่ครับเนี่ยตัว
ตัวสามสามขวบจริงๆมันต้องโตกว่านี้เนาะ
เหมือนเหมือนใช่ครับเหมือนวัวแคะเลยฮะเนี่ย
เออตอนนี้อาจจะถ้าท่านไม่เปลี่ยนอาจจะเลี้ยงเป็นบัวแคะ
ใช่ครับสองขวบฟ้า <laughs> แต่เป็นวัวแคะก็ดีเหมือนกันนะ
เอา เอาอันนี้พูดเล่นนะครับอาจารย์เอกพูดเล่นพูดเล่นกระเซ้ากันเล่นเฉย
<laughs> เป็นวัวแคะก็ดีเหมือนกันนะวัวเขาแกงแกงครับแกงแกงใช่ครับดูตัวน้อยนึงครับเนี่ย
ครับครับ ตัวเออ
มันเป็นลูกร้อยครับ
หรือหรือว่าเขากินไม่สมบูรณ์นี่ไง
ไม่จริงหรอกครับ
การการการ
ผมว่ามันเป็นที่ตัวเขาเอง
เออแต่การเลี้ยงของเราก็ว่าดีสุดแล้วนะ
โอ้โหถ้าผมว่าผมเลี้ยงไม่ดีผมก็ไม่รู้ว่าผมซื้อข้าวโพดซื้อหญ้าทิ้งหลายตันไหนจะหัวอาหารไหนจะฟางข้าวโพดกากน้ำตาลอ้อยโอ้
อืม ก็คือเลี้ยงเต็มที่อ่ะ
ก็ผมก็หมดหมดใช่ครับก็ผมก็เลี้ยงดีครับ
ที่ว่าดีสุดอ่ะ อืม อืม
ผมอดผมอดไม่ว่าแต่ว่าวัวผมอดไม่ได้
อืมคือเราตั้งใจที่จะดูแลจะเลี้ยงเขาแล้วเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ก็เนี่ยหญ้าผมก็จะปล่อยให้เขาเดินกินเองอะไรเองขึ้นน้ำตลอดเวลา
อืม ครับครับโอเคครับ
แล้วก็มีในนู้น
เดี๋ยวไป ไปไปตรงนู้นไปได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ปิดตัวปิดไม่ใช่เหรอ
อีกตัวนี้มันไม่ฟิตขนนะแต่มันฟิตวัว
อ๋อปิดวัวกันเอง
ใช่ครับมันฟิตวัวมันดุวัวแต่ว่ากับขนเชื่องครับอันนี้เชื่อง
อืม เอานะ
เนี่ยครับเชื่องหน้าเขา เขาจะเชื่องเนี่ยครับ เนี่ยครับ
ครับสามตัวนี่ขวิดแน่นะ
โอ้โหอีตัวดูนี่แล้วก็มาตัวดูเนี่ยดูแพ้เนี่ยเนี่ยเราเราเราตะพันครับเนี่ยเนี่ย
อ่าตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้เราอ่าตัวนี้นะ
เราเราตะพัน เนี่ยครับเราตะพัน
อ่า
มาน้ำมังนี่ก็
ตัวนี้ได้มานานเลยตัวนี้
ไหนครับ
ไอไอดูเนี่ยเราตะแพร
อีดูนี่ก็ได้มาหลายเดือนแล้วเกือบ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 ปีได้มันน่าจะประมาณนะ
อืม
อ่าครับเนี่ยอีดูนะเราตะพันเป็นพวก
อืม
น้องสายลมโรเบิร์ตเด็กเพชรของ เราพวกปักตอครับพวกบางมานนะอ่า
อืมเราก็ปักตอกใช่ไหม
ใช่ครับเขามาซื้อของตะพันไปเนี่ยครับ
อืม
อ่าเนี่ยแม่นี้ พี่ๆเขาก็ราคาค่าตัวเป็นแสนๆนะฮะ
อืมก็เป็นเหล่าดีเนาะ
เป็นแสนหลายแสนหลายตัวครับอ่า
แต่หน่วยก้านเขาดีเนาะ
ใช่ครับก็ยกครับก็ยกตลอดเวลาประกวดได้ครับตอนนี้
หน่วยก้าน เออ เอออย่างที่บอกว่าเอาปลาประกวดได้เลยเนาะ
ใช่ครับประกวดได้เขายกตลอดเวลาเห็นไหม
อืม
ยกตลอดเวลา
อืมดี
ยกยกตลอดเวลาจริตก้านมีถ้าผูกโยงนี่โอ้โหเต้นเลยฮะ
เออใช่ใช่ใช่
เต้นลิกเลยนะลิก
อืม
แต่เข้าใกล้ฟิต
แต่ดุใช่ไหม
โอ้โหทั้งฟิตทั้งเตะ
เออ
พอจับอยู่กัดอีก
โอ้กัดอีกแล้วกัดด้วย
เจ้า กัดด้วย
โอ้
ครบแล้ว
ครบครบสูตรเลยเนี่ยนะ
คือน้องผมอ่ะเขาลองจับเขาบอกผมบอกว่าลองจับดิเดี๋ยวผมให้พันนึง
เออ
อ่าเขาก็โอ้แค่นี้จะมาพอมืออะไรเขาโดดลงไปทีแรกก็จับได้พอจับได้เท่านั้นแหละ
สะบัดเลยใช่ไหม
โอ้โหเอี้ยวตัวเตะ พอเตะเสร็จไล่ฟิตพอฟิตเสร็จกัดอีกต้องปล่อยฮะเนี่ยโอ้โหร้ายครับแต่ยก
อืม อืม มันดุเนาะ
จะดุครับดุดุ
เออแล้วแล้วแล้วสองตัวเนี่ย
สองตัวตัวด่างนี่ก็พี่เขากำลังผุด
อื
กำลังดีเป็นเราใช้เละจานเอกแล้วฮะ
ม อาจารย์เอกเหมือนเดิม
ใช่ครับจานเอกจานเอกเป็นเป็นเป็นหลานเขาพวกตาจันเนี่ย
เราใจเลย อืมนั้นคือเราตะจันนะนะ
ใช่พ่อเขาก็มูลค่าสองสามแสนอยู่เหมือนกันนะพ่อให้ลูกดีให้ลูกกำลังผุดกำลังดีเลยกำลังเก่งนะ
อื มอืม ครับครับครับ ครับครับ
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยก็ใช่นี่ก็ใช่
ได้มาได้เรียกกันนะสองตัวเนาะใกล้เคียงกัน
ก็ก็ด่างได้มาก่อนครับด่างก็นี่ด่างนี่ก็ ก็พ่อเดียวกันกับไอ้แค่
อ๋อเหรอปอเดียวกันเลยใช่ไหม
<laughs> นี่พ่อเดียวกันหมดนะพ่อเดียวกันนะตัวเขาค่อนข้างน้อยครับนี่ขวบฝ่าแล้วตัวเขาค่อนข้างน้อยเราใช้เลยเขาจะแกง
อ๋อปอเดียวกันหมดเลย เออ อืมแต่ตัวเมียแต่ตัวเมียของเขาจะไม่แปลกเท่าไหร่เนาะ
ตัวนิดเดียว ใช่
เขาจะติดตัวเล็กอยู่แล้วเราใจเรียเขาจะตัวเล็กอยู่แล้ว
อ่ะตัวเล็กตัวเล็กครับตัวเล็กจะตัวน้อยอ่ะอาหารจะตัวน้อย
อืม แต่แต่ต้องลองดูไอ้ตัวนั้นอ่ะแต่
อ่าผมจะเป็นวัวแคะหรือเปล่า
ตัวผู้
จะเป็นวัวแคะก็ดีครับเท่ดีมันก็เขาจะยกตลอดเวลา
<laughs> เท่ดี ครับ ครับครับก็ประมาณนี้นะครับคือแม่เหล่าของออฟ
ครับ
ที่กำลังนะกำลังเริ่มเล่นนะกำลังฝึก
เริ่มครับเริ่มเริ่มยังไม่ค่อย
ฝึกเนาะ ถ้าบอกว่าเป็นมือใหม่ก็มือใหม่เนาะ
ใช่ใช่ครับมือใหม่มือใหม่ครับมือ
มือใหม่ในวงการวัวลานนะเนาะ
ครับครับ
เพราะนั้นก็ไปอยู่วงการ
ใช่ครับ
ไอ้นกหัวหัวนกหัวปะนกนกกรงหัวจุกเนาะ
ก็ ใช่
แล้วก็ไก่ไก่ชนซะมากกว่า
ใช่ใช่ก็สุดแล้ว
อ่า
แล้วผมก็อยากจะทำวัวของผมให้สุดมั่งอ่ะ แต่จะมีวาสนาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อืม
คืออยากจะ
อืม
ทำวัวของผมให้วิ่งในระดับเงินแสนมั่งอ่ะ
อืมก็ก็ลอง
คือ เราก็
มันก็เป็นความฝันของเรานะเพื่อนเนาะ
เรา ใช่ครับความฝันแล้วเราก็
อืม
อยากโม้มั่งอยากคุยเขามั่งอ่ะคือ
ว่าเราก็มีเราดี
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่คือสมมติผมผมไปเป็นตัวเป็นแสนสองแสนเนี้ย
อืม
มันมันคุยได้เต็มปากแล้วมัน
อืม
มันภูมิใจ
อืม
ว่าวัวเราเนี่ยเราผสมเองพ่อแม่ของเราแล้วเป็นราคาเงินแสนสองแสนเป็นวัวนอกเป็นวัวร้องที่เก่ง
อืม
มันภูมิใจ
ถูกถูก
มันมันมันเป็นความภาคภูมิใจของผม ไอ้เรื่องเงินทองก็
อืม
มีส่วนด้วยแหละ
มันก็มีส่วนหนึ่งอะคนเรา
มีส่วนด้วยแหละมันไม่ส่วน
คนเราก็คือทำ คนเราทำมีมีหาไม่เหล่าดีเดียวมันก็ต้องเงินน่ะส่วนหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับใช่
เงินน่ะส่วนหนึ่งที่ว่าเราจะต้องผลิตลูกให้ได้
ใช่ครับ ใช่
ให้ได้เป็นผลงานที่ดีอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ใช่ คือเราก็อยาก จะทำแล้วแล้วพอเรามีผลงานที่ดีคนนู้นพูดถึงเราคนนี้พูดถึงเราเราภูมิใจ
ถูกถูกอืม
ภูมิใจแต่ถามว่าเงินสำคัญไหมสำหรับผมก็ไม่ได้สำคัญมากแต่ก็ไม่ได้เป็นสอง
อืม
จากความสำคัญน่ะประมาณนั้นดีฟ้า
อืม อืมก็คือใกล้เคียงกันนั่นแหละอืมเพราะว่าถ้าเราไม่สำคัญเรื่องเงินเราคงไม่หาแม่เหล่าดีๆอ่ะ
ใกล้เคียงกันนั่นแหละ ถูกต้องครับถูกต้องแต่เนี่ยสิ่งที่คนนั้นนะเขาจะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นหรือเปล่าว่า
ใช่ใช่ถ้าเราไม่ อืม
บางคนอาจจะไม่พูดในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมนี่พูดตรงไปตรงมา
อืม อืม
แต่ความภูมิใจมากที่สุดนอกเหนือจากเงินหรือไม่น้อยกว่าเงินก็คือการโม้ในสิ่งที่เรามี
อืม
เรามีของดีเงี้ยโอ้โหมันมันภูมิใจมันเท่ใช่ครับใช่
แม่เหล่าดีๆอ่ะ มันสุดมันสุดยอดแล้ว ในวงการโบราณอ่ะสุดยอดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับผมก็อยากจะทำให้มันเป็นแบบนั้น แล้ววันข้างหน้าผมคิดว่า ผมต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้อะ
อืม
ผมก็จะทำให้
ก็ก็คือเป็นความฝันของเราเนาะแต่ก็ต้องพยายามไปให้ถึงอ่ะเพื่อนเนาะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับจะจะทำให้ได้
อืม
แต่ว่าเรื่องความชอบผมไม่ได้ชอบ
อืม
<laughs> ร้านผมไม่ชอบ
สู้ไก่ไก่ไก่ชอบมากกว่า
อ่ะ อ่าใช่แต่ถ้าไก่นี่คือผมให้เต็มล้านเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่วัวนี่ผมให้ห้าสิบห้าสิบ
อืม
เพราะว่าผมกลัว
อืม
แล้ววัวผมมันบ้าทุกตัว
อืมอืม
ผมกลัวตัวผมเจ็บ แล้วเดี๋ยวไม่มีใครทำธุรกิจแทนผมแล้วพ่อแม่ผมใช่ครับ
ไม่ใครมีใครดูแลต่อ ก็ก็ประมาณนี้นะครับแม่เราของของออฟครับครับโอเคครับ
ครับ ครับ
ครับครับเมื่อกี้ก็ให้ออฟพาไปชมเนาะแม่เราตรงนี้แล้วก็
ครับ
ก็เป็นอีกคอกหนึ่งที่น่าสนใจเป็นคอกใหม่แล้วก็ได้แม่เราที่มาชัดเจนพอสมควรเป็นคอกหนึ่งที่ชัดเจนมากเลยนะครับก็เดี๋ยวรอท่านผู้ชมก็รอติดตามผลงานเนาะ
ใช่ครับใช่ครับแล้ว คือชัดเจน ครับ
ผลงานก็ลูกของแม่เราตัวแรก
ก็ ก็เริ่มมีแล้วครับเริ่ม
อ่าก็ก็มีมีแวว
แต่ว่ายัง อ่ามีซ้อมมาครับซ้อมมีแววดีนะครับอดี
อ่า อ่าท่านท่านผู้ชมก็ลองติดตามผลงานของอ่าเหล่าของออฟนะ
ครับ
อ่าถือว่าเป็นเหล่าของออฟก็แล้วกันนะครับตรงนี้นะ
ครับเราผมอะเป็นเราผมไปเลยดีฟ้าแต่ว่าที่ไปที่มาถ้าใครถามผมก็บอก
อ่า ก็ ก็บอกว่ามาจากไหนอ่า
ใช่ครับแต่ถ้าใครไม่ได้ถามก็คือเป็นเราผมเนี่ยดีฟ้า
อ่าอ่าครับครับครับประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทย ต้องขอขอบคุณออฟนะครับที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่องมาถ่ายทำ
ครับยินดีฮะ
คลิปวิดีโอถึงที่บ้านนะครับมาดูพามาดูแม่เหล่านะครับ การเริ่มต้นการเริ่ม มาสนใจเกี่ยวกับ
ครับวัว
การ เพาะเลี้ยง
ใช่ครับใช่
แม่ วัวลาน
ใช่ครับ
นะแล้วก็ผลิตลูกลานออกไป
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ